โอ้โห ลงให้หงแดงยังไม่ได้ลงสักนาทีเลย ไปทีมชาติเจ็บซะงั้นอาฮ่าฮาวิเอเลียตครับ ก็อย่างที่เราทราบกันครับว่า ทีมชาติชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ได้ส่งฮาวิเอเลียตกลับมาที่สโมสรลิเวอร์พูลเพราะว่าเจ็บ ผมก็ยัง เฮ้ย ไปซ้อมอย่างเดียวเจ็บแล้วเหรอวะ แต่คงเจ็บไม่เยอะหรอกก็เพราะว่าเล่นในทีมหงแดงก็ยังไม่เล่นเลย ในทีมชาติก็แค่ซ้อมยังไม่ลงตัวจริงเลย แต่เขาเป็นตัวจริงอยู่แล้วนะครับ ในทีมชาติชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ครับสำหรับเอเลียตเนี่ย โดนส่งกลับซะแล้ว ก็ไม่น่าเจ็บหนักอะไร โอ้โห พอดูรายละเอียด ว้าว กระดูกข้อไอกระดูกเท้าแตก พักหนึ่งเดือนเป็นอย่างน้อย หรือพลาดการลงสนามให้ลิเวอร์พูลเจ็ดนัด โอ้โห แต่ก็ตัวสำรอง <laughs> สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆสวัสดีครับ วันนี้ครับ ผมมาพูดถึงเรื่องของฮาวิเอเลียตครับนี่ฮาวิเอเลียตจัดหนักโดนส่งกลับจากทีมชาติ ยู ยี่สิบเอ็ด อังกฤษพลาดการลงสนามเจ็ดนัดให้ลิเวอร์พูลหรือพักอย่างน้อยหนึ่งเดือน โอ้โหหวานเจี๊ยบไปเลยจ้ะ เดอะไทม์และเทเลกราฟครับ สื่อชั้นนำของอังกฤษรายงานว่าฮาวิเอเลียตกองกลางลิเวอร์พูลได้รับบาดเจ็บกระดูกเท้าแตก ส่งผลให้จดลงช่วยต้นสังกัดหงแดงอย่างน้อย ถึงช่วงกลางเดือนตุลาคม โอ้โห เจ็บยาวนี่หว่า เป็นเดือน เอเลียตครับวัย ยี่สิบเอ็ด ปีมีอาการบาดเจ็บจนต้องถอนตัวจากทีมชาติอังกฤษ รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปี ที่ลงเตะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ก่อนจะมีรายงานว่าต้องพักยาวไปจ้ะจนถึงช่วงเบรกทีมชาติครั้งหน้าในเดือนตุลาคม โอ้โห เดอะไทม์และเทเลกราฟสื่อชั้นนำของอังกฤษเขารายงานอย่างนี้ครับว้าย ในช่วงเบรกทีมชาติรอบล่าสุดนั้นอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์กองกลางทีมชาติอาร์เจนตินาที่มีอาการบาดเจ็บต้นขาอย่างไรก็ตามเชื่อว่าจะหาย ทันกลับมาช่วยลิเวอร์พูลในเกมพรีเมียร์ลีกนัดเปิดสนาม รับการมาเยือนของนอตติงแฮมฟอเรสต์เอเลียตเนี่ยไม่ได้ลงอยู่แล้วพักยาวกระดูกเท้าแตกเขาเคยบาดเจ็บหนักพักเป็นปีตอนที่โดนนักเตะลีด เข้าหนักอะจำได้ปะที่ข้อเท้าบิดไปเลยอะโอ้โหคราวนี้ครับเขาจะลง เขาจะลงได้ทีนู่นอีกเจ็ดนัด อีกเจ็ดนัดไปแล้วอ่ะเจ็ดนัดที่เขาจะพลาดการลงสนามให้กับลิเวอร์พูลมีฟอเรสต์บอร์นมัธวูฟแฮมตันคริสตัลพาเลซแล้วก็ถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็มีเอซีมิลานและโบโลญญารวมถึงคาราบาวคัพกับเวสต์แฮมอืมรอบสามว้าวในช่วงเบรกทีมชาตินี้ครับแม่เราก็ต้องลุ้นกันเลยว่าเฮ้ย ใครจะบาดเจ็บกลับมามั่งไหมถือว่าโชคดีนะที่เราบาดเจ็บน้อยนิดไปดูอาร์เซนอลเดโอเดกาดพักยาวๆ แล้วก็ โมริน่าที่ซื้อมาใหม่ในกับพักเจ็บหนัก ส่วนแมนซิตี้นาธานอาเก้ยาวๆไปเลยจ้า แล้วเรามาดูนี่จ้ะ คนสำคัญของทีมยังไงหงยอมแหกกฎต่อสัญญาซาร่า โอ้โห ซาร่านี่รับค่าเหนื่อยกับเราครับ สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ ถึงแม้จะอายุ สามสิบสอง ปีแล้วก็ตาม แต่ลิเวอร์พูลครับ ก็จะหาทางที่จะต่อสัญญากับซาร่าให้ได้ เพราะเขาคือคนสำคัญของทีมลิเวอร์พูลครับ ขวัญใจมหาชนแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตรียมแหกนโยบายสโมสร เพื่อรั้งตัวโมฮัมเหม็ดซาร่าสตาร์ดัง กองหน้าทีมชาติอียิปต์ให้อยู่ในถิ่นแอนฟิลด์ต่อไป บังโมสร้างกระแสฮือฮาด้วยการให้สัมภาษณ์หลังเกมว่า ยังไม่มีใครมาคุยกับเขาเลยเรื่องต่อสัญญาเมื่อนัดที่ชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ศูนย์สาม ครับ เพราะว่าสัญญาของบังโมจะหมดใน สองพันยี่สิบห้า ปีหน้านี้จ้ะ ถ้าอย่างนั้นครับ งานนี้ทำเอาบรรดาทีมในประเทศซาอุดิอาระเบียหูผึ่งกันไปแถว และในยุโรปอาทิเช่น ปารีสแซงต์แชร์แมงกับยูเวนตุสถึงกับตาลุกวาว และพร้อมที่จะยื่นข้อเสนอยั่วใจเพื่อโน้มน้าวจิตใจให้บังโม ย้ายมาเล่นให้กับทีมตัวเอง ค่าแรงขนาดนี้มีแต่ปารีสเท่านั้นแหละที่จ่ายได้ อย่างไรก็ตามครับ ฟุตบอลอินไซเดอร์สื่อกีฬาลูกหนังชื่อดังรายงานว่าลิเวอร์พูลเตรียมเปิดเจรจา กับซาร่าและเอเย่นต์ของซาร่าเพื่อพูดคุยเรื่องการขยายสัญญาต่อไปเร็วๆนี้ งานนี้ ทำเอา ขวัญใจชาวหงแดงดีใจครับ ที่พูดกันอย่างนี้ เพราะว่าซาร่าเพิ่งซัด สาม ประตู สาม แอสซิสต์ในเกมลีกซีซั่นนี้ ถือว่าเป็นกองกำลังสำคัญของลิเวอร์พูลอย่างมากครับ เขาตะบันไปกว่า สองร้อย ประตูให้กับต้นสังกัด แม้อายุจะ สามสิบสอง ปีแล้วก็ตาม ถ้าเกิดนักเตะย้ายออกไปถือเป็นความเสียหายครั้งใหญ่ของทีม ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ลิเวอร์พูลเต็มใจที่จะแหกนโยบาย อาจจะไม่ลดค่าเหนื่อยแต่อาจจะไม่เพิ่มค่าเหนื่อยอาจจะไม่ลดนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นครับลิเวอร์พูลต้องรีบต่อสัญญาเขาครับ ค่าแรงอ่ะ ไม่ต้องลดนะ เพราะถ้าดูแล้วถ้าลดอ่ะซาร่า ผมก็ไม่รู้ใจเขานะ แต่ผมว่า เรา ต้องยอมแหกกฎ ต้องยอมแหกกฎ ยื่นสัญญาไปเลยสองปี เพราะเรามีกฎว่านักเตะที่อายุเกิน สามสิบ จะต่อสัญญาปีต่อปี ซาร่ายื่นเข้าไปเลยสองบวกหนึ่ง สามปี ว้าว บัดใจเขาให้บังโมอยู่กับเราต่อไป เออ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ